สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับช่อง Kru rose story วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเล่นลูกสองมือล่าง ไปดูกันเลย มาดูการจับมือในการเล่นลูกสองมือล่างนะคะ แบบที่หนึ่งการซ้อนมือ ขา กลางระหว่างไหล่ ยื่นมือออกมา หงายมือทั้งสองข้าง แล้วเอามาซ้อนกัน หัวนิ้วมือประกบชิดกัน นี่คือท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง การโอบหมัด มาดูกันเลยนะคะ ท่ายืน กางขาระหว่างหัวไหล่ ยื่นแขนออกมา ข้างหนึ่งกำข้างหนึ่งหงาย แล้วเอามาชิดประกบติดกันหัวนิ้วมือชิดกันนะคะ ท่าที่สามการกำมือทั้งสองข้างชิดกัน มาดูกันเลยนะคะ ขายืนระหว่างหัวไหล่ ย่อตัวลงเล็กน้อย มือยืดออกมากำทั้งสองข้างนะคะ แล้วนำมาประชิดติดกัน ท่าที่สามนะคะ เป็นท่าที่เขาไม่นิยมใช้กันแล้ว แต่ก็นำมาเพื่อจะให้เด็กๆได้รู้กันนะคะ บ๊ายบาย